รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว
ละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาวเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มัน